พิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่ต้องแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับพญานาคต้องลำๆอ้วนๆนะครับเกล็ดต้องเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับจุดต้องเป็นเม็ดสวยๆเด่นๆนะครับหัวตัวหนังสือก็ต้องเป็นเม็ด กลมๆนะครับผมมองเป็นคล้ายๆแบบ ถุงเงินถุงทองนะครับโค้ดจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับผมก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับมีเหรียญหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับมาแนะนำนำเสนอแบ่งปันกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับวัดดอยแม่ปังนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกเหรียญข้างพญานาคนะครับเหรียญข้างพญานาคปี 2520 นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนนะครับนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับ ศีรษะของท่านก็จะเอียงๆมาทางด้านซ้ายมือของเรานิดหนึ่งแบบนี้นะครับข้างๆมีพญานาคนะครับนี่นะครับ ระบุนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ก็เป็นยัน ข้าวหลามตัดนะครับนี่นะครับ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังนะครับ วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่นะครับรุ่นนี้มีโค้ดนะครับจะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับตัวโค้ดก็เป็นโค้ดคล้ายๆแบบถุงเงินถุงทองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็จัดสร้างโดยคุณมังกรนะครับมังกรตระกูลดาบทองนะครับ เพื่อหาปัจจัยนะครับนำรายได้นะครับมาบูรณะถาวรวัตถุนะครับในวัดโขงขาวนะครับวัดโขงขาวอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับในปี 2520 นั่นเองนะครับ ก็เนื้อจัดสร้างนะครับมีเนื้อที่จัดสร้างก็มีเนื้อทองคำนะครับมีเนื้อทองคำประมาณ19เหรียญนะครับ เนื้อเงินประมาณ399เหรียญเนื้อนวะโลหะนะครับก็399เหรียญ แล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงประมาณ 10,000 เหรียญนะครับแล้วก็มีเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้านี่ไม่ได้ระบุไว้นะครับ จำนวนหนึ่งนะครับมีเนื้ออัปปาก้าจำนวนหนึ่งนะครับ การพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับพิจารณาเหรียญรุ่นนี้ก็มีเกนะครับมีของเกออกมาอยู่นะครับ ดูความนะครับดูความคมชัดนะครับเหรียญพิมพ์หน้าก็ต้องแบบนี้นะครับพิมพ์หน้าความคมชัด จะมีเม็ดในตานะครับทั้งสองข้างนะครับความคมชัดนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่ต้องแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ หน้าตาต้องแบบนี้นะครับมีเม็ดในตาทั้งสองข้างนะครับแบบนี้เลยนะครับ ความคมชัดนะครับนี่นะครับ รายละเอียดต้องคมชัดๆแบบนี้นะครับ นิ้วมือนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ เป็นแท่งขึ้นมาสวยๆนะครับ ลักษณะการแกะพิมพ์ของตัวหนังสือก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะครับ นี่นะครับความคมชัด แบบนี้นะครับ พญานาคนะครับพญานาคนี่ต้องชัดเลยนะครับนี่ คมๆชัดๆเกล็ดต้องเป็นเกล็ดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หางพญานาคจะขึ้นมาชนคู่กันนะครับเกือบชนขอบนะครับแบบนี้นะครับ นี่ พญานาคต้องลำๆอ้วนๆนะครับเกล็ดต้องเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับพิมพ์หน้านะครับ ต้องแบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังนี่สวยนะครับตัวหนังสือจะเป็นแท่งแบบคมชัดมากๆเลยนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือจะเป็นแท่งแบบชัดๆนะครับ ตัวหนังสือเม็ดกลมๆนะครับหัวจะส่วนมากจะแกะเป็นพิมพ์เป็นเม็ดกลมๆนะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับจุดนะครับจุดก็ต้องเป็นเม็ดกลมๆชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวหนังสือครับสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ จุดต้องเป็นเม็ดสวยๆเด่นๆนะครับหัวตัวหนังสือก็ต้องเป็นเม็ด กลมๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือนะครับ ถึงแท่งคมชัดมากๆนะครับสวยๆนะครับตัวยันนะครับ นี่ครับตรงกลางนี่ครับจะมีจุดหนึ่งจุดนะครับกลมๆนี่นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ลักษณะโค้ดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลักษณะโค้ดนะครับ ผมมองเป็นคล้ายๆแบบ ถุงเงินถุงทองนะครับโค้ดจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ลักษณะโค้ดนะครับ เป็นตัวตอกลงไปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูเบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดนี่นะครับ เบอร์ตัดก็ นี่นะครับ ตัดฉีกนะครับตัดหยาบ นี่นะครับ อันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ นี่นะครับสวยงามถึงยุคนะครับแบบนี้นะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของเราก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันทั้งสองฝั่ง นี่นะครับตัดฉีกถึงยุคแบบนี้นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ ครับก็เป็นเหรียญ พุทธคุณหลักล้านจริงๆนะครับรุ่นนี้นะครับนี่เป็นหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยยังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญ ข้างพญานาคนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังปี 2520 นะครับเหรียญนี้นะครับสวยจริงๆนะครับเหรียญนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ เหรียญนี้นะครับเอา650 บาทนะครับ650 บาทท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บ อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แหวนนะครับราคายังไม่แพงมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ